เครื่องบินขับไล่ F สิบห้า Eagle เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ทางอากาศที่โด่งดังมาตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นแต่ในยุคปัจจุบันเครื่องบินรุ่นใหม่นี้ได้ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ยังคงความทันสมัย และตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว F สิบห้า Eagle รุ่นใหม่ หรือที่บางคนเรียกว่า F สิบห้า เอ็กซ์ ได้รับการยกระดับในหลายด้านทั้งอาวุธ เทคโนโลยีการบิน และระบบสื่อสารที่ล้ำยุค ขุมพลังและสมรรถนะเหนือชั้น F สิบห้า รุ่นใหม่นี้ยังคงไว้ซึ่งโครงสร้างอันแข็งแกร่งที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว ในสนามรบพร้อมกับการติดตั้งเครื่องยนต์คู่ที่ให้แรงขับอันทรงพลังสามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดมากกว่า มอก สองจุดห้า และทำการปฏิบัติการในระยะไกลได้ โดยไม่จำเป็นต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศบ่อยครั้งนอกจากนี้เครื่องบินรุ่นนี้ยังรองรับภารกิจได้หลากหลายทั้งการสกัดกั้นการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินและการคุ้มกันเครื่องบินอื่น ในภารกิจทางยุทธวิธี ระบบเรดาร์และอาวุธอัจฉริยะ หนึ่งในความโดดเด่นของ F สิบห้า รุ่นใหม่นี้คือเรดาร์ อี เอ รุ่นใหม่ ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายหลายเป้าหมาย พร้อมกันได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณสูง ยิ่งไปกว่านั้นระบบอาวุธถูกอัปเกรด ให้สามารถบรรทุกขีปนาวุธอัจฉริยะรุ่นล่าสุดได้มากกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ น้ำรองหรือขีปนาวุธร่อนโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการรบให้กับฝูงบินอย่างมหาศาล เทคโนโลยีการสื่อสารและควบคุมที่ทันสมัย F สิบห้า เอ็กซ์ ยังได้รับการติดตั้งระบบการสื่อสารและการควบคุมแบบเปิด Open Mission System ที่สามารถอัปเกรดและเชื่อมต่อกับระบบอื่นๆ ได้ในอนาคตอย่างง่ายดายนักบินสามารถควบคุม และรับข้อมูลจากอากาศยานไร้คนขับหรือระบบอาวุธจากระยะไกลได้ผ่านระบบดิจิทัล ที่มีความแม่นยำสูงทำให้ F สิบห้า เอ็กซ์ กลายเป็นศูนย์กลางบัญชาการขนาดย่อมบนท้องฟ้า สรุปทิศทางใหม่ของกำลังทางอากาศ F สิบห้า Eagle รุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของการผสมผสานระหว่างประสบการณ์จากอดีต และเทคโนโลยีล้ำอนาคตทำให้สามารถเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ได้อย่างมั่นใจหลายประเทศ เริ่มจับตามอง และให้ความสนใจในการจัดซื้อเครื่องบินรุ่นนี้เพื่อเสริมสร้างศักยภาพทางการป้องกันประเทศของตน และนี่คืออีกก้าวหนึ่งของตำนาน F สิบห้า ที่ยังคงเดินหน้าบินสู่อนาคตอย่างสง่างาม